เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นน้ำตาคลอหลังได้ยินครอบครัวยิวพูดถึงลูกสะใภ้ค่ะ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่รักเจอกระแสดราม่าตลอดสำหรับนักร้องสาวแดนใต้เจนนี่รัชนกหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นกับคุณสามีสุดหล่อยิวฉัตรมงคลที่ล่าสุดนั้นได้เปิดใจในรายการคุยแซบโชว์กับประเด็นมีปัญหาแม่ผัวลูกสะใภ้จริงไหมโดยพิธีกรได้ถามว่าในตอนนั้นลูกชายคบกับเจนนี่เรื่องดังดราม่าในตอนนั้นที่บ้านเป็นยังไงบ้างคุณแม่ยิวบอกว่าก็รู้สึกเหมือนกลัววิตกในตอนนั้นเขากำลังเริ่มทำงานเป็นตำรวจพอมีกระแสแม่ก็ถามน้องยิวว่าลูกจะเอายังไงเขาก็ตอบว่าแม่ไม่ต้องสนใจไม่ต้องเครียดนะแม่ก็บอกว่าถ้ารักลูกใครแล้วอย่าอยู่ด้วยมีความสุขลูกจะปรับตัวเข้ากันได้แม่ก็โอเคตื่นเต้นไหมแม่ที่เราได้เจอลูกสะใภ้เจนนี่คุณแม่ของยิวบอกว่าตื่นเต้นเหมือนกันแต่ด้วยความที่เคยติดตามเขาพอเจอดราม่านั้นแม่ก็วิตกพอวิตกตอนเจอกันในช่วงแรกมันมีอารมณ์แบบแม่ผัวลูกสะใภ้ไหมแม่ยิวบอกว่าไม่มีค่ะแม่เป็นคนที่บอกลูกว่าสนใจผู้หญิงคนนี้เขารักแม่ก็ยินดีครอบครัวผมพูดมาโดยตลอดว่าไม่เกี่ยวกับว่าผมคบกับใครแค่ผู้หญิงคนนั้นรักผมจริงใจกับผมก็พอซึ่งเจนนี่บอกว่าไปวันแรกก็ตื่นเต้นมากเราคิดว่าเต็มไปด้วยความคิดของเราจะเป็นไปตามข่าวไหมเราแรงไหมก็พยายามเลือกหาชุดที่เรียบร้อยเราก็ตื่นเต้นก็กลัวแต่ไปถึงได้รับการต้อนรับที่ดีมากๆค่ะ